เป็นการแข่งขันฟุตซอลระหว่างทีมดอนหวายพาณิชย์กับทีม
นนหมัน
นนหมันนะครับ ตอนนี้ทีมอะไรนำครับ
จังหวัดพาณิชย์นำครับ
1-0ครับ เสื้อเหลืองทีมอะไรครับ
เสื้อเหลืองทีม RPK ครับ
RPK
RPK หรือนนหมัน เอาเสื้อเหลืองเนี่ย
ค่ะ
เสื้อเหลืองดอนหวายครับ
เสื้อสีดำ
เสื้อสีดำ นวลหมันครับ
นนหมันโอเค
คู่ต่อไปครับฮันเตอร์ FC กับ โค้ชปัญญาครับเชิญครับ เป็นอะไรเชิญครับเนาะเอกสารหลักฐานส่งมาโดยเมื่อวานเนาะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณมาก ก็ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์ที่ท่านนำมาครับขวดน้ำขวดพลาสติกนะครับท่านดื่มท่านกินท่านรับประทานก็ ช่วยเก็บสักนิดหนึ่งนะครับเนาะถ้าไม่เอาไปก็ใส่ถุงพลาสติกลงเอาไว้ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ นะครับเนาะ ครับส่งครับส่งครับ เอาบัตรอย่างเดียวครับ ครับ โอเค มา ขอให้มีเลขบัตรเนาะโอเคมีที่อยู่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับคุณตีนิกจากคอหงนะครับเนาะ ขอบคุณครับ นะครับ พี่เตี้ยผมขอน้ำทุกคนเลย ไม่ใช่น้ำวันนี้ ผมแถวนี้นะโอเคนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณ อะไรนี่นะรีบกลับบ้านบ้านมาทางไหน โอเคขอบคุณครับขอบคุณพี่ชายครับ ก็ขอบคุณสำหรับเพชรนครครับนะครับเนี่ยเอาหลักฐานมาส่งขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
จอง ตอนนี้สกอร์เป็นไงลูก
1-0ครับ
อะไร1อะไร0
ฝั่งเข้า1ครับ
ฝั่งเขา1ฝั่งเรา0อีก10 นาทีอีก5 นาทีได้ครับเอาขยันขยันขยันอันนี้ลูกศิษย์กับ <laughs> อาจารย์ครับเตะกัน <laughs> ฝั่งนี้ลูกศิษย์ครับฝั่งนู้นอาจารย์ครับโอเคครับไม่มีปัญหาครับ
แล้วครับ
ลงสนามเป็นศัตรูกันทั้งหมดเลยครับ
คู่ที่ 4ของสนามที่2ครับ
<laughs> เราต้องเอาชนะให้ได้
ฮันเตอร์ FC กับฟอสปัญญาครับนักกีฬาเชิญครับนะครับเนาะ
ไหนไอตัวเล็กเป็นไง ไหวไหมลูก
ญาติประกันร่างกายในสนามนะครับเนาะนี่นัดที่2ของเราทั้งสองทีมนะครับเนาะใช่ไหม
โอเคครับ ห้ามเหนื่อยห้ามเหนื่อย <laughs> โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ให้กำลังใจลูกให้กำลังใจทุกคนโอเคครับครับโชคดีครับโชคดีกุหลาบ
ครับ ครับขอบคุณกันดีด้วย
ลงไหมลูกลงไหม
นะครับ
ไม่ครับตีนหลวม
ไม่ลง
โอเคว่าไปนะครับเนาะ
ฝั่งนี้ทีมอะไรนะฝั่งนี้ทีมอะไรเสื้อดำ
นนหมันครับ
นนหมันเสือเหลืองนะ
มีอะไรสงสัยก็มาติดต่อสอบถามได้นะครับเนาะนะครับ
ต้นไม้พาณิชย์
จะได้ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ฝากขอบคุณเรื่องขยะอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ เก็บรวบรวมใส่ถุงพลาสติกมัดทิ้งไว้เป็น กอบเป็นกำ <laughs> เป็นที่เป็นทางนะครับเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะ ครับเพราะว่า <laughs> เจ้าหน้าที่สนามเราก็ทำงานหนักเหลือเกินครับ นะครับก็ขอบคุณผู้ตัดสินครับวันนี้ครับวันนี้ครับโอ้แน่นอนอาจารย์บูนี่ <laughs> มาดูเกมครับ ระหว่าง Hunter FC นะครับ กับสอสุกัญญานะครับนี่คงจะเป็นนัดที่2นะครับเนี่ยเมื่อวานผลเป็นยังไงเนาะผมก็ไม่ได้ติดตามนะครับเนาะ คู่ที่4ครับสนามที่2ครับ ด้านนู้นก็จะเป็นวอลเลย์บอลหญิงครับในวันนี้ไม่มีเครื่องขยายเสียงเสียงว่า <laughs> เนาะน่าเห็นใจอาจารย์สะอาดครับเนี่ย นักกีฬาเชิญครับเชิญ
กีฬา
ฮันเตอร์ FC นะชุดเสื้อสีเหลืองขีดส้มครับ กับ สอสุกัญญาชุดเสื้อดำนะครับ โอเคครับ เริ่มเล่นครับ มาดูกันฮันเตอร์ นักฆ่าหรือเปล่าใช่ไหมเราก็แปลว่านักฆ่านะฮันเตอร์ สอสุกัญญา นะครับ ผู้เล่นก็
เหลือ4 นาทีนะ
นะครับเยาวชนรุ่นใหม่
ครึ่งไหน
นะครับเนี่ยขึ้นมาเป็นประชาชน
ครึ่งหลัง
ติดบล็อกออกไปลูกนี้ครับ
โอ้
ลูกนี้โอ้โหไม่ตรงประตูครับหมายเลข11ครับเนี่ย จังหวะส้มหล่นครับสอสุกัญญาครับไม่ตรงประตูครับ ผู้เล่นฮันเตอร์เอฟซีโอ้ผู้รักษาประตูครับ เบาๆมา13เจ้าปูทอง ให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ครับ20โอ้โหให้เพื่อนลูกนี้
นี่มึงไม่น่าหรอกเลย
ไม่รู้โมกันเลยครับ
ใครอยู่ตรงนั้นเขาสองร้อยทุกที
ไปแล้วยิงทันที
ไม่ต้องรอเพราะว่ามันมีช่องไงพวกมึงต้องพัดยังไงพวกมึงต้องยิงอยู่หรอก
ทัสบอลครับลูกนี้ เป็นลูกเตะมุมครับ
มันยิงปุ๊บมันผ่านนาคือยิงผ่านอ่ะ ถ้าก็เด็กคนนึงอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาสองงอเดียวกูเปิดเลยว่ะต้องวิ่งรอ อยู่รอสองให้ได้เพราะเขาปล่อยเรานะ
เอาไอ้ให้รูปรอลงบ้างนี้นี่
ก็สนามที่หนึ่งครับจะเป็นการแข่งขันระหว่างดอนหวายพาณิชย์นะครับเนี่ย
ลงบ้างนี้นี่ <laughs> เหลือนาที2 นาทีสุดท้ายลงเลย
กับโนนหมันนะครับเป็นช่องสวนนอกครับดอนหวายพาณิชย์นำอยู่1-0นะถ้าตามสกอร์ที่มองเห็นนะครับ นนหมันนี่มันไปเลี้ยงดีวันนี้เขาเป็นงานเลี้ยงไม่ใช่นี่ <laughs> เอานี่โอ้โห เขามีงานบวชนนหมันวันนี้แสดงว่าโต๊ะจีนตั้งเป็น300โต๊ะมีทั้งลิเกมีทั้งหนังครับเสร็จจากนี้มีหนังมีลิเกที่นนหมันนะครับงานบวชครับ <laughs> ดูฟรีครับ
<laughs> ลิเกมีไหม
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
แล้ววันนี้มีอะไร
วันนี้มีเล็กโทนค่ะ
อ๋อเต้นเฉย
คลุกคลิกคลุกคลิกเป็นประตูครับลูกนี
ๆก็วัดหรือกันไหน ก็วัดหรือกันไห้น
สอสุกัญญาครับเนี่ยขึ้นนำครับ1-0ครับ
อ๋อ
พรุ่งนี้มีลิเกเขาฉลอง
เริ่มต้นเกมได้ไม่นานครับ ฮันเตอร์เอฟซีเอาใหม่ครับยังพอมีเวลาครับ <laughs> เริ่มเล่นครับลูกนี้ ตั้งรับปรับแก้เกมกันใหม่ครับ